กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ ค่ะ โอ้ยวันนี้เอากิเลสมาส่งอ่ะครู โอ้ยกิเลสตัวนี้มันติดมาหลายปีแล้วเนี่ย ขี้เกียจทำโยคะ <laughs> นี่เปิดเผยไปแล้วนะเนี่ยต้องขยันเอามันมาเปิดเผยนะเนี่ยเอามันประจานซะเลย ขี้เกียจโยคะขี้เกียจกดจุดลมปราณนี่มันสิงขึ้นมา30-40 ปีแล้วนะเนี่ยเพิ่งจับได้ ตอนที่อยู่กับหมู่ที่สวนป่านาบุญน่ะตอนนั้นก็จับไม่ค่อยได้หรอกเพราะทำกับเพื่อน <laughs> ทำกับเพื่อนได้แต่พอมาอยู่บ้านสิคะ ไม่มีเพื่อนแล้วอยู่คนเดียวดิ ทีนี้พอพบเพื่อนในทีมโรงเรียนของหนูไงคะ ทักส่งกันบ้านเรื่องโยคะกดจุดลมปราณนี่แหละ เอ๊ะเราก็สะดุดเอ้าฉันก็ไม่ทำนี่หว่า กิเลสมันออกหลายเหลี่ยมมุมมากเลยนะคะมันลีลาของมันนะมันบอกว่าขี้เกียจทำว่ะ มันว่าเสียเวลา มันว่าเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกนะ ร่างกายก็ยังแข็งแรงนี่ โอ้โหไม่ว่างว่ะงานเยอะแยะเลยเว้ยเขาอ้างตะพึดตะพือเลย มันบอกว่าไม่ทำก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนนี่ เดินเหินก็ยังคล่องแคล่วอยู่ไม่ได้ป่วยสักหน่อย มันมองแค่ร่างกายค่ะ มันไม่ชอบด้วยนะมันไม่ชอบการยืดการเหยียดมันบอกว่าโอ้โหยืดเหยียดแล้วปวดแข็งตึงใช่ ไม่สบายตอนแรก แต่พอยืดเหยียดเสร็จแล้วหลังจากยืดเหยียดเสร็จมันสบายนะคะ เขาอ้างกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มันให้กิ๊บมองแต่โลกภายนอกคือร่างกายไง โอ้โหพอกิ๊บสะดุดพี่เขามาส่งใช่ไหม เอ้า ไอ้ยากิเลสบอกนี่ว่าเฮ้ยเราสะสมกิเลสมาตั้งนาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละโอ้กิ๊บเริ่มโยคะเกือบทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ สาระเนี่ยไม่ใช่ร่างกายสักเท่าไหร่หรอก สาระคือกิ๊บจะเอากิเลสตัวนี้ มันหลายตัวมากเลยค่ะกิ๊บจะล้างกิเลสตัวนี้ดังนั้นเดี๋ยวนี้กิ๊บทำโยคะแล้วนะ แม้จะไม่ใช่2 ชั่วโมงแม้จะไม่ใช่1 ชั่วโมงเอาแน่นอน5 นาที10 นาทีเนี่ยกิ๊บทำได้ และกิ๊บก็จะเพียรต่อไปนะคะเพื่อที่จะล้างกิเลสตัวนี้ และพอเริ่มทำใช่ไหมคะ ร่างกายที่มันตึงแข็งเฮ้ยต้องสบายค่ะ ยืดเหยียดสบายขึ้นสบายกว่าเดิมตั้งเยอะเลยค่ะโอ้โหลดกิเลสได้5 นาที10 นาทีก็เอาค่ะก็เอามาส่งครูค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะมันเป็นการต่อยอดของผู้ที่ทำความดีค่ะไอ้เรื่องที่มันเป็นโทษอ่ะ โทษระยะสั้นที่เห็นชัดๆอย่างอาหารที่กินปุ๊บรู้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลิกง่ายค่ะ แต่คนแข็งแรงเนี่ยแล้วออกกำลังกายได้อย่างเป็นระบบเป็นวิริยะที่ทำได้สม่ำเสมอเนี่ยค่ะมันต้องมีฉันทะอย่างมากเลยค่ะถ้าชีวิตตั้ง30กว่าปีเนี่ยไม่เคยทำเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำได้ก็เป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีนะคะแล้ววันนี้เชื่อว่ามีหลายท่านค่ะอยากจะตั้งศีลเรื่องนี้ค่ะ นะคะ อนุโมทนาบุญกับกิฟต์ด้วยค่ะพี่โสภาเป็นไงบ้างคะมีส่วนร่วมไหมคะเรื่องนี้ ต้องถามพี่โสภา
100% เลยค่ะ
100% อะไรคะพี่โส
ตัวเดียวกันเลยค่ะ ยังอายไม่กล้าแฉอยู่วันนี้ก็ต้องแฉเลยค่ะ มันมีสองตัวเหมือนของน้องกิ๊บเลยตัวตื่นตัวขี้เกียจตื่นสาย พอวันนั้นได้ย่องเข้าไปโรงเรียนของหนูได้ใส่บาตร ตัวขี้เกียจตื่นแล้วก็ได้มาตั้งศีลกับน้องกิ๊บอุ้ยมันได้แล้วนะตอนนี้มันได้ยังแบบมันรู้สึกปิติอยู่ตอนนี้ปิติมากเลยกับการตื่นได้ไม่เกินตี 5นะบางคืนก็ตี 4ค่ะแต่ไอ้นอนไม่เกิน 3 ทุ่มเนี้ยยังไม่ได้ยังต้องพากเพียร แล้วออกกำลังกายนี่ ไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะ <laughs> นิดๆหน่อยๆก่อนจะลุกจากเตียงประมาณ5 นาที10 นาทีเดี๋ยวถ้าน้องกิ๊บพาตั้งศีลก็จะเอาด้วยค่ะ
เอาเลยไหมคะถ้างั้นพร้อมไหมคะหรือว่าขอไว้ก่อนขอไว้ก่อน
ไม่ขอค่ะได้ค่ะมีเวลาไหมคะได้เสียงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเราถ้าอย่างนั้นเรามาใช้ยาเด็ดพระโสดาบันดีกว่านะคะและท่านอื่นมีป่ะคะท่านใดจะร่วมทีมเรา5 นาที 10 นาที
อ้าวร่วมทีมเปิดหน้ากล้องนะคะ
ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ2 ชั่วโมงมันหนักไปเพราะตัวขี้เกียจมันเยอะ5 นาทีให้ได้ก่อนนะคะ10 นาทีให้ได้ก่อนค่ะ
อุ้ย
เอากิ๊บ
เอาครึ่งชั่วโมงก่อนนะ
ครึ่งชั่วโมงบางทีมันมากไปสำหรับกิฟดังนั้นกิฟจะไต่ไปทีละน้อยค่ะกิฟมักน้อยค่อยๆย่อง
อ๋อไป
งั้นคุณครูกิฟจะจุดจุดจุดไว้นะคะว่ากี่นาทีตั้งกันในใจเองนะคะ
เอาที่พี่น้องไหวนะคะพร้อมนะกิฟขออนุญาต นำทีมนะคะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ทำได้แล้วมาร่วมทีมกับพวกเรามาเติมกำลังให้พวกเราหน่อยนะท่านทำได้แล้วนี่จะได้เป็นพลังเหนี่ยวนำให้พวกเราค่ะส่วนท่านไหนถ้าอยากทำไม่ได้มาตั้งไว้ด้วยกันค่ะของกิฟเนี่ย5 ถึง 10 นาทีแต่จริงๆมาทำทีเลยกว่านั้นอยู่แล้วค่ะแต่เราตั้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยขยับนะคะ
ค่ะ
น้อมกราบระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์รวมทั้งเหล่าสาวกของท่าน พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านอาจารย์หมอเขียนและภูมิดีค่ะ กราบขอโทษขออโหสิกรรมที่ มีกิเลสขี้เกียจกิเลสเยอะแยะเลยค่ะในการขี้เกียจทำโยคะออกกำลังกายกดจุดลมปราณกิเลสไม่ใช่ตัวเดียวค่ะทั้งทีมเลยค่ะเยอะมาก ลูกเสพกิเลสเหล่านั้นมานานมากแล้วลูกสำนึกผิด กราบขอโทษขออโหสิกรรม ตอนนี้ไป ลูกจะเพ่งเพียรไม่ทำชั่วแบบนี้ ลูกจะเพ่งเพียรล้างกิเลสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ค่ะ เอาเป็นว่าของลูกขอ5นาที10นาทีเบื้องต้นก่อนอนาคตจะพัฒนาเพิ่มขึ้นค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จบแล้วค่ะ
แล้วขอโอกาสนะคุณกิฟต์
ค่ะป้าตา
นะคะ
เชิญเชิญ
เราจะเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีนะคะ เพราะว่าตาเองอะทำโยคะมาเป็นเวลานี่ยาวนานมากตั้งแต่อยู่ร้านค้ากองบุญที่สวนสามเลยค่ะ เป็นปกตินะคะทำจนแบบ10 ปีนี่จะบอกโอ้โหแบบแข็งแรง ยังบอกเห็นพี่น้องต้องตั้งเราบอกโอ้เรามีฉันทะตรงนี้เยอะอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าจะเป็นแรงเหนี่ยวนำเพื่อนให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะที่มาเป็นแรงเหนี่ยวนำวันก่อนคุณลูกจิ๋วถ่ายรูปป้าตาก้มถึงพื้นเลยโอ้โห ของกิฟไม่ต้องเอาขนาดนั้นหรอกค่ะแค่ก้มลงระดับครึ่งนึงแค่นั้นก็พอแล้วค่ะส่วนถึงพื้นชาติไม่ได้กิฟไปต่อชาติหน้านะคะกิฟจะ พ่อตา
โอเคค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับน้องกิฟต์ค่ะเราจะไปด้วยกันนะคะพี่น้อง
ค่ะจำไว้นะคะ วันนี้เราตั้งศีลวันสงกรานต์เลยนะคะ ปีใหม่ไทยค่ะ ปีหน้าเราจะคุยกันเรื่องนี้นะคะ1 ปีผ่านไป
ค่ะไปที่ท่านอื่นได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ต่อไป ไปที่อากิ่งค่ะ